นี่จ้า วันนี้พบวันที่ ผักโต 45 นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยไปแจกวันนี้ ปลูกได้แค่ครึ่ง station นะครับ เพราะว่ามันเฉาตาย เพราะว่าระบบน้ำมัน รั่วนะฮะ ก็เลยตายไปครึ่งหนึ่งก็เหลือเท่านี้โอเคเดี๋ยวก็จะเด็ดแล้วก็ไปแจกนะครับ ไม่ขายครับ แจกอย่างเดียวนะฮะ เพื่อคนในอำเภอพระสมุทรเจดีย์ครับ น่ารักมากเลยครับ น่ารักมาก Green Oak นะฮะ ก็ Red Oak ระยะเวลาโตของ Red Oak เนี่ย 50 วันนะครับ ส่วน Green Oak เนี่ย 40 วันก็เก็บกินได้ละ Red Oak 50 วัน มันจะโตเท่า Green Oak นะฮะ ไม่เท่ากันนะครับ
เชิญมารับผักฟรีที่สวนผักเจดีย์ ร้านเจดีย์ทอง สวัสดีครับ